รางวัลที่1งวดวันที่1ตุลาคม 2564 เลขที่ออก5 7 8 1 7 1 5 7 8 1 7 1
รื่นรื่นไปแล้วนะคะทุกคน
สวัสดีครับทุกท่านครับ ก็อีกประมาณ 2-3 กิโลจะถึงบ้านลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวเราเตรียมออกแล้วนะครับ
นี่ค่ะเพื่อความปลอดภัยนะคะ
เดี๋ยวไปเจอกันบ้านลูกค้านะครับ
รื่นรื่นไปแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะก็ใกล้ถึงบ้านของคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าน่าจะเตรียมตัวเปิดไฟรอต้อนรับอย่างแน่นอน <laughs>
ครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เลิกเปลี่ยนโตโยต้าเป็นเบนซ์แล้วครับ
ต้องบอกว่าแอบเห็นรับโทรศัพท์แล้วดีใจมาก
หรือว่าซื้อที่ลูกค้า
ก็ซื้อครับซื้อทุกงวดนะครับ
ซื้อเพื่อนไม่ยอมซื้อเพื่อนเพื่อนขายใบละ 100
ใช่แต่ว่างวดนี้ซื้อสี่ใบ
ครับ
ครับก็ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบแล้วก็รางวัลเลขหน้า สองใบ
ใช่ผมเห็นมีพ่วง 8,000 บาทด้วย
ใช่ใช่ครับ
เอาซะ2 รางวัลเลย
ดีใจกันทั้งบ้านตอนที่โทรมาก็คืออยู่ด้วยกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ผมนั่งทำงานอยู่ข้างบนครับ
เขาทำงาน
กำลังออนไลน์อยู่
ใช่ครับใช่ครับ
ออนไลน์ทำอะไรครับ
อยู่อีคอมเมิร์ซนะครับทำเกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซนะครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
อันนี้ก็
เปลี่ยนแค่12 ล้าน
12 ล้าน
แค่12 ล้าน
เลข6
เยอะสุดเลยนะตั้งแต่ถูกกันมาส่วนใหญ่จะถูกแค่6ครับ
ครับ
ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะเดี๋ยวพี่จะเป็นลูกค้าทุกงวดเลย
ผมรออยู่เนี่ย ตั๊กไม่มีว่ะตั๊ก ไม่มีเหรอขอบคุณครับ รออยู่ว่าจะใครจะ30
เขาขายใบละ100แต่แฟนพี่ไม่ยอมมาซื้อ ตามมาตั้งแต่80
ครับ
บาท
โอ้
งวดนี้ก็มี80นะครับ
ครับ ใช
งวด่นี้ก็มี80อยู่ เราหาไม่ได้เยอะหาได้ไม่เยอะแต่ก็ยังคงคอนเซ็ปต์ที่จะขาย 80 K แล้วก็ของสำคัญอันนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆเงินหาเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
เก่งมากเลย
ครับ
แต่ไอ้2 ใบเนี้ย สองใบเนี้ยครับ
สองใบโอเค
ขออนุญาตนะ
ครับ ขออนุญาตโชว์หน่อยครับ
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ
ของจริงนะคะมีใบจริง
บังหน้าครับตรงหลังบังหน้าหน่อยโอเค1 2 3
คือตามกฎหมายเนี่ย
เต้ช่วยถือกล้องหน่อย
คนที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยไม่จำเป็นต้องยื่นภาษีภาษีเนี่ยผมเป็นคนจ่ายให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็เซ็นไว้เป็นหลักฐานถ้าเกิดมีปัญหาใดๆเนี่ยติดต่อไปที่บริษัทได้เลย
เย้
เรื่อง
ฝันว่าเลขออก171เลยแล้วผมตามมา3งวด
อืม
ใช่ครับฝันตรงๆเลยครับ ครับแล้วอันนี้
พอดีหนูไปขอพระเจ้าตากเมื่อเช้าหนูไปโรงพยาบาลมาแล้วก็ไหว้พระเจ้าตากว่า ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะแล้วแบบว่าขอแบบมีแบบ
มีโชค
มีโชคมีลาภไม่มีต้นทุนไงคะก็
ค่ะ ค่ะ
สู้กันมา
ครับ
แต่เรียนแล้ว
เราต้องมี
แล้วเรียนก็กู้ยืมด้วย
ค่ะ
เป็นเด็กต่างจังหวัดทั้งสองคนแต่ก็มีบ้านได้ขนาดนี้5-6 ล้านก็โอเคแล้วแต่ก็ความฝันลูกคืออยากให้ลูกได้เรียนดีๆ
สองตัวยังดีใจเลยแล้วนี่รางวัลที่หนึ่ง
คือเราขอว่าให้ลูกเราอ่ะ แค่ อยู่แบบไม่ได้ถึงกับสบายเราอยากให้ลูกเราเราลำบากแต่ตอนนี้เราก็ต้องมีส่วนที่ support คือทุกวันนี้ในกรุงเทพมันอยู่ไม่ได้ถ้าเด็ก ขนาดเรียนปกติอ่ะมันก็เป็นหมื่นแล้วเนาะค่าเทอมอันนี้ลูกเราเรียนอัสสัมเราก็อยากจะให้ ค่าเทอมมันก็เป็นแผนๆนะเนาะบางทีมันก็อาจจะมีพัดบ้างแต่อันนี้ก็จะเอาไปต่อยอดค่ะต่อยอดธุรกิจ
ดีครับ
แล้วก็จะซื้อเป็นซื้อต่อไปกับที่นี่เลยค่ะเพราะว่า ปกติก็เปิดประตูดวงมีคนเคยบอกว่าให้ซื้อลอตเตอรี่
เพิ่งจะบ่นนะบอก
วันละใบเองงวดละใบถึงมีไม่มีเงินก็ให้เปิดประตูดวงให้ตัวเอง
ก็เห็นว่ากองสลากก็คือมันจะถูกกว่า
เขาดูพี่เขาทุกวัน
กองสลากทั่วไป
ใช่ครับ
อีกอย่าง
คือตอนแรกเป็นห่วง
จากที่ดูอะครับก็คือเหมือนกับว่า ดูหลาย ๆ เว็บอะครับดูแล้ว กองสลาก .com น่าเชื่อถือครับเพราะว่า CEO เขาแบบเป็นคนที่ จะปฏิรูปการสลากของไทยครับให้เหลือ 80 บาท ใช่ครับที่ซื้อก็คือตั้งแต่ ได้รู้สึกว่ารู้จักใน Facebook อะครับแล้วก็มีลิงก์มาตั้งแต่นั้นก็ติดตามมาตลอดครับแต่ว่า เพิ่งมาซื้องวดนี้งวดแรกครับ
ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ถูก12 ล้านเลย
ใช่ครับ
ก็วันนี้ก็ได้มามอบรางวัลนะครับใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยมอบก็คือรางวัลที่1 2ใบนะครับเป็นหวยคู่นะครับจำนวนเงิน12 ล้านบาทนะครับ ผู้โชคดีเราอยู่ที่บางบอนนะครับ ก็เรียบร้อยภายในทุ่มครึ่งนะครับหวยออก4 โมงเรามาถึงทุ่มครึ่งครับ มอบรางวัลภายในวันนั้นตามที่ตกลงนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เย้